อยากตายยังใช่ไหม ป่านนี้คุณยังมาไม่ถึงอีก ถ้าคุณมาไม่ทันก่อนหนังฉายนะ เราได้เห็นดีกันแน่
ที่รัก ขาคุณไปโดนอะไรมาคะ
ใครไม่รู้สิคุณ ทิ้งเปลือกกล้วยไว้ข้างทางอ่ะ ผมไม่ทันระวังเลยไปเหยียบใส่ ผมเลยลื่นล้มข้อเท้าพลิกนิดหน่อยอ่ะ
ค่ะ แล้วทำไมคุณต้องรีบขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรมาก เจ็บข้อเท้านิดหน่อยอะครับ เอ้ยซีคุณรีบไปซื้อตั๋วหนังเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทันหนังฉายซะก่อนนะ
ค่ะ ถ้างั้นคุณรออยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
ฉันว่า ฉันคิดถูกแล้วแหละ ที่เลิกกับคนอย่างคุณไปอ่ะ ดูดูแล้ว คนอย่างคุณเนี่ย มันไม่คู่ควรกับใครเลยจริงๆนะ
เรื่องระหว่างเราสองคนเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวว่าคู่ควรหรือไม่คู่ควร เหตุผลหลักเพราะว่าตัวคุณมันเห็นแก่ตัวเกินไป
ที่รัก ยามาแล้วค่ะ คุณลุกขึ้นมากินเร็ว
ขอบใจมากนะ
เออที่รัก ฉันไปซื้อยาให้คุณตั้งไกลแน่ คุณไม่คิดจะให้ค่าเดินทางค่ายาฉันหน่อยเหรอ
คุณ ผมป่วยหนักขนาดนี้ คุณอย่าเพิ่งมาล้อเล่นผมสิ
ถ้าคุณไม่สะดวก งั้นฉันโอนเองก็ได้
นี่
เงินแค่นี้คุณให้ฉันหน่อยไม่ได้เหรอ
แล้วแต่คุณแล้วกัน ผมนอนก่อนละ
งั้น เดี๋ยวฉันไปโอนข้างนอกแล้วกัน จะได้ไม่รบกวนคุณ พักผ่อนนะคะ
ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ ที่ทิ้งผมไปในวันนั้น มันทำให้ผมรู้ว่าการมีคู่ชีวิตที่ดีเนี่ย มันเป็นแบบนี้นี่เอง ที่รัก เมื่อวานคุณบอกผมว่าคุณอยากกินหม่าล่านี่ วันนี้เราไปกินกันนะ
ไม่ค่ะ เมื่อวานคุณท้องเสียยังไม่หายดีเลย วันนี้จะกินอาหารรสจัดได้ยังไงล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมสั่งอาหารที่ไม่เผ็ดกินก็ได้
คุณคะ จุดประสงค์ของคนสองคนที่มาออกเดทกัน คือคนสองคนต้องมีความสุขร่วมกันนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณตามใจฉัน ฉันตามใจคุณ วันนี้กินอาหารรสจืดไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเราค่อยไปกินซุกี้หม่าล่ากัน
ครับ
ค่ะ
งั้นแสดงว่าแฟนคุณไม่เคยเข้าใจผู้ชายเลยสินะ ว่าพวกผู้ชายอ่ะ มันยิ่งยอม มันยิ่งเคยตัว
วันนี้ผมมีงานด่วนอ่ะ คงไปกับคุณไม่ได้แล้วล่ะ
แต่คุณรับปากฉันแล้วนะ คุณบอกไม่มาก็จะไม่มางั้นเหรอ
ผมอยู่กับลูกค้า คุณอย่างงี่เง่าได้ไหม แค่นี้นะ
เดี๋ยวเราได้เห็นดีกันแน่
คุณนี่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ไม่เคยเข้าใจแฟนตัวเองเลย ยิ่งไปกว่านั้น ไม่เคยให้เกียรติแฟนตัวเองเลยสักครั้ง
เออ บอส ได้ข่าวพีมันเปิดร้านใหม่วันนี้นี่ เดี๋ยวเราไปต่อกันไหม
เออ ดีเหมือนกันนะ
ไม่ได้ ไหนคุณว่าวันนี้เราจะกลับไม่ดึกไงคะ นี่มันก็สามทุ่มแล้วนะคะ
คุณ เพื่อนผมไม่ได้มาเชียงใหม่นานแล้วนะ นานๆทีผมจะได้เจอเพื่อนอ่ะ คุณเข้าใจผมหน่อยสิ
ไม่ได้มานานแล้วไงคะ เจอกันก็นัดดื่มแต่เหล้า ไม่คิดจะทำอะไรสร้างสรรค์บ้างหรอคะ
ที่รัก
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ไม่ได้ก็คือไม่ได้
บอส กูว่ากูขอตัวก่อนดีกว่า เจอกัน
เฮ้ยแม็ก
ก็เพราะแบบนี้ไงฉันถึงเกลียดผู้ชายที่ชอบอ้างเขาไปหาเพื่อนสุดท้ายก็ไปกินเหล้า
ปกติผมไม่ใช่คนดื่มเหล้า วันนั้นมันเป็นเพราะว่าเพื่อนผมมาจากต่างจังหวัด คุณควรจะให้เกียรติเพื่อนผมและไว้หน้าผมด้วย
นั่นมันเพื่อนของคุณไม่ใช่เพื่อนของฉันทำไมฉันต้องไว้หน้าคุณด้วย
นี่คุณกำลังว่าใครอยู่คะ ถึงว่าผู้หญิงอย่างคุณคบกับใครก็ไปไม่รอด ที่รักคะ ฉันคืนตัวหนังแล้วนะคะ ขาคุณเจ็บขนาดเนี้ย เรากลับไปพักที่บ้านกันดีกว่า
ถึงว่า <laughs> คนซื่อกับคนโง่ ก็ช่างเหมาะสมกันจริงๆนะ
คุณต่างหาก ที่ไม่มีมันสมอง ผู้ชายอยู่ในสังคม เขาก็ต้องมีเพื่อนฝูง ถ้าเกิดว่าคุณให้เกียรติเขา เขาก็จะจดจำสิ่งดีๆในตัวคุณ การที่คุณไม่เห็นด้วยกับคนอื่นในทุกๆเรื่อง นั่นมันก็เพราะว่า คุณมันเป็นคนเห็นแก่ตัวยังไงล่ะคะ
การที่คนสองคนรักกัน ทำไมฉันต้องยอมในสิ่งที่ฉันไม่ชอบด้วยล่ะ
แล้วคุณเคยรู้บ้างไหม ที่คุณใช้ชีวิตสุขสบาย เบื้องหลัง มีคนเสียสละ และทุ่มเทเพื่อคุณขนาดไหน
ผมรู้สึกว่าเราคงไม่เหมาะสมกันหรอก และไปกันไม่ได้ คุณมันไม่มีเหตุผล เอาแต่ใจ เราจบกันแค่นี้นะ
คำว่าไม่เหมาะสมกัน มันคือข้ออ้างของคนที่หมดรักแล้ว ผมว่าคุณควรกลับไปพิจารณาตัวคุณเองใหม่นะ ที่รัก เราไปกันเถอะ
ค่ะ
ขอโทษนะ วันนี้ทำให้คุณไม่ได้ดูหนังอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ การที่คุณไม่เจ็บไม่ป่วยต่างหากถึงจะเป็นความสุขของฉัน ไว้เราค่อยมาดูวันหลังนะคะ
ครับ